ปากแข็ง พี่ดื้อแล้วหนูห่วงพี่ไหม
หนูเคยพูดแล้วใช่ไหมคะ
เพราะอะไร
แต่ถ้ามีพี่มีหนูเป็นแฟนอ่ะพี่จะติดหนู
คิดฮอดรู้ไหม แล้วก็อะไรอีก
สวัสดีเหมือนคนครับโอ้ย
แล้วก็อะไรอีก
ขอโทษ
พี่คิวพี่คิวพี่คิวออก I can see เนอะ
เออ เราก็จะไปออกนะ
สวัสดีครับ
I can see you ไว้ ฮะ
สามชาตลก
ออกไป
ไปออกกันว่า
หืม
เราไปออกรายการตลกดีไหม
ร้องเสียงเพี้ยน
เอ๊
ผมเกือบเคยได้ออกนะ
น่ารักอย่างเงี้ยขอบคุณครับ
แต่อยู่ๆก็ไม่ได้ออกใช่เลย
อ้าวทำไมอ่ะ สวัสดีครับ
อยู่ไกลดัง
มาขอบคุณครับ พี่เนไม่ค่อยมีคอแล้วพี่เนอ้วน
น้องต้มน้ำตาลอย่างเดียวเป็นหม้อ
พี่เนอ้วนพี่เนอ้วน
เสื้อคู่เข้ามาขอบคุณเสื้อคู่เลยครับพี่ก็ส่งมาให้ครับผม
พี่ก็ส่งมาให้ผู้ชาย เป็นผู้ชายที่ติด คู่นี้ครั้งแรกงงเหมือนกันเข้ามาออกไม่ออกยากจริงๆ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ เสียงลูกชายคนเล็กสะเทือนใช่ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กเป็นลูกกอกเสกมาก็มาเสกให้กลับก็คือกลับ เสกให้แก้กางเกงในก็แค่ผมยาว เนี่ยผมหนูมันเสียพี่บีควรหนูควรสับออกไหม
ต้องไปตัดออก
สับออกแค่ปลายเนาะ
นี่เพิ่งไปตัดปลายมาตอนกลับไปบ้าน
หนูอ่ะเนี่ยมึงผมหนูจะเสียปลายแล้วหนูจะไปสับออกนิดเดียวนะคะหนูไม่ตัด
นี่ไงตอนกลับไปบ้านดูดิยังเป็นรอยตัด
อยากให้ครูเบียร์กับพี่เนไปหาพี่เบล พี่แม็กพี่เบลพี่แม็กไงอ่ะ
เบล เบลนิพาดาเออเม็กที่เราแฟน
อ๋อน้องแม็ก น้องแม็กกับน้องเบลใช่ไหม ติดตามฟังอยู่ขอบคุณครับ
แม็กแม็กไปดิ
ไปนี่เป็น
เสียงเหมือนอาร์มชุติมาเลย ละแม่นว่าเจ้านางทางใจอายผู้โลกาฝ่าเปลี่ยน
โต
หนังปืนเลย
พี่เบียร์ถ้ารวยแล้ว
หน้าโต
อย่าทิ้งพี่เนพี่เนเป็นคนดีพี่เนเป็นคนดีค่ะพี่เนเป็นคนอบอุ่นมากใครอยู่ข้างๆพี่เนจะรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายหนึ่งคนหนึ่งที่อบอุ่น
โตตังกัน
แล้วก็มีดื้อบางครั้งถ้าดื้อมันเราก็จะสอน แต่ว่าพี่เนเป็นคนอบอุ่นแต่ก็มีแบบบางมุมที่แบบ พูดไม่ฟังถูกต้องไหมคะพี่เน
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงถูกต้องไหม
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่จับโทรศัพท์ไม่ค่อยวาง
ครับ
เพราะว่ากลัวพวกเราแกล้งแต่ว่าแกล้งคนอื่นทางโทรศัพท์และพี่เนก็เป็นคนที่ติดโทรศัพท์มาก
เพราะ
ครับ
หนูเคยพูดแล้วใช่ไหมคะ
อะไร
แต่ถ้ามีพี่มีหนูเป็นแฟนอ่ะพี่จะติดหนู
ไม่เลียวค่ะไม่พี่เนดื้อพี่เนก็ดื้อหนูก็ฟังพี่เนอยู่ มีโอกาสคบกันไหมอันนี้คือเดี๋ยวให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะเพิ่นเร็วดาราแล้วนึง
ตอบแบบดารา
ก็ไม่รู้แต่ก็คอยดูฝากติดตามด้วยฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเพราะว่าอนาคตบ่แน่นอนเนาะ บางสิ่งบางอย่างคือรอแค่เวลาเท่านั้นแหละ
ครับ
รอแค่เวลาเพราะว่า
คุยกันต่อ
ต่างเราต่างครูไม่ปฏิเสธคือต่างคนต่างผ่านนั้นผ่านนี้มากก็ต้องแบบมีเวลาให้เจ้าของอยู่กับตัวเองก่อนสักพักนึงพออยู่กับตัวเองเสร็จก็
อยู่กับตัวเอง
ทบทวนเรื่องราวต่างๆว่า
ก็อยู่กับใคร หลังจากอยู่กับตัวเองเสร็จก็อยู่กับใคร
พอ อยู่ตัวเองเสร็จจะไปอยู่คนอื่นนะ <laughs> ไม่อยู่กับตัวเองเสร็จไม่ใช่ไหมพออยู่กับตัวเองเสร็จก็แบบให้เวลาทบทวน เรื่องราวเก่าๆที่แบบอันไหนที่เคยผิดพลาดก็พยายามแก้ไขอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเนี่ยมันน่ารักมันน่ารักต่างคนต่างทบทวน
พี่ไม่ชอบแก้ไขพี่ชอบ
แก้ผ้า
เดี๋ยว
จริงๆห้ามทิ้งพี่เนนะถ้าพี่เนนะ ถ้าพี่เนดื้ออีหลีคันเขียว
ฮะ
พี่เนดื้อจริงๆจริงๆไหม
ดื้อตรงไหน
เมื่อก่อนพี่จอยบอกพี่เนไม่ชอบหนีนอกบ้านแต่วันนี้ไปไม่บอกเลย
อืมใช่นี้
แล้ว พี่ดื้อแล้วหนูห่วงพี่ไหม
ไม่ค่ะปล่อยไปเลยดูแถมเงิน2 ล้านแล้วก็สีเข้าให้10 สอบค่ะ
ปากแข็ง
จริงๆพี่เนน่ารักผู้ใดอยู่ใกล้พี่เนก็สิรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อบอุ่นอยู่
เออพูดดีพูดดีออมแก้มดีนะ
<laughs> พี่เนเป็นผู้ชายผู้หนึ่งที่อบอุ่นแต่ว่าอยู่กับน้องก็แบบทำตัวเหมือนเด็กบ้างนั่นแหละเพราะว่าเราจะไม่เข้ากับไปเคร่งครัดกับน้องบ่ได้เพราะว่า มันก็ต้องมีเวลาแบบเวลาผ่อนคลายเวลาเรียกจะไปเคร่งครัดกับน้องตลอดไม่ได้ก็ต้องมีแบบ อยู่กับผู้ใหญ่ก็คืออยู่กับผู้ใหญ่ก็คือเราก็วางตัวแบบให้เขากับผู้ใหญ่ได้แล้วก็ พออยู่กับเด็กๆน้องๆเราก็ต้องอยู่กับน้องๆเหมือนเด็ก
ถ้ากำนันไม่เป็นคำพูดพี่ก็ไม่เป็นคำพูดเหมือนกัน
ทำไม
<laughs> กำนันบอกว่า กำนันบอกว่าไม่กิน
ไม่กินอะไร
กำนันบอกว่าไม่กินไง กำนันบอกว่าไม่กินแล้วเออเออแล้วกำนันไปกินเราก็ไม่เป็นคำพูดเหมือนกัน
จริงเหรอ เอาได้เหรอ
เขาไปเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้
ได้
อย่าทิ้งพี่เนนะ
น้องได้ดอมดม
โอ้ย ครูเบียร์แรง ไม่หรอกมันให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าต่างคนต่างทำงานร่วมกันใช่ไหมต่างคนต่างต้องแบบทำงานร่วมกันอยู่ในตอนนี้คือบางเทื่อถ้าสมมติเราเป็นแฟนกันทุกวันนี้มันต้องมีหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้เราทะเลาะผิดกันหรือไม่เข้าใจกันหลายเรื่องหลายราวมันจะอยู่ด้วยกันลำบากก่อนหลาย
ไม่เจมไหมอ่ะ เออเจมมาอ่ะ ตัวนั้นดิ
อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว
คนอ้าวไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอยู่บ้านด้วยกันก็เป็นผัวเมียเฮ้ยไม่ใช่อยู่บ้านด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่หนูก็อยู่กับพี่จอยอย่างเงี้ย เราก็อยู่กับพี่จอยพวกพี่เนี่ยคิดเยอะว่าพวกเราแบบก็เป็นผัวเมียกันแล้วอยู่บ้านเฮ้ยไม่ใช่บ่แมนนะคะบ่แมน
อยู่กันหลายคน
อยู่กันหลายคนนะคะอยู่กับพี่เจมส์ก็อยู่แล้วก็อยู่กันหลายคนเนาะคือหลังคนแบบ ไม่ใช่ผัวเมียกันแล้วอยู่บ้านด้วยกันแล้วลงมาอยู่กับผู้ชายนี่เหรอรักมวลสนุกตัวเฮ้ย เหตุงานกับอะไรเลยบ่พี่น้อง <laughs> นะคะ
เอาใส่ตัวนี้ ใส่ตัววิดีโอ
นะคะ เสียงแตก พี่จอยกำลังกลับมาล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านเลยพี่บอย ปล่อยผ่านใช่เปลี่ยนเรื่องใช่
เจอทำนั่นครับบอกว่าล็อกบ้านเลย
หนูเจอหลายคำอยู่แต่ว่าหนูพยายามไม่อยากพูด สู้ นะคะ